แนะนำบทซอด ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอซอด ขอสาบานด้วยอัลกุรอาน ที่เป็นเครื่องเตือนสติแต่ทว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่ในการหยิ่งผยองและการแตกแยกกี่ศตวรรษมาแล้วที่เรา ได้ทำลายประชาชาติก่อนพวกเขา แล้วพวกเขาได้ร้องเรียนขอความช่วยเหลือทั้งที่ไม่มีเวลาอีกสำหรับทางรอดและพวกเขาประหลาดใจที่มีผู้ตักเตือนที่มาจากหมู่พวกเขามาอย่างพวกเขา และพวกปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวว่านี่คือนักมายากลและนักโกหกตัวฉกาจเขาได้ทำให้พระเจ้าหลายองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวกระนั้นหรือ แท้จริง นี่เป็นเครื่องประหลาดจริงๆและพวกหัวหน้าของพวกเขา พากันออกไป พลางกล่าวว่า จงก้าวหน้าต่อไปและอดทน ในการยึดมั่นต่อบรรดาพระเจ้าของพวกเจ้าต่อแท้จริงนี่เป็นเรื่องที่ถูกวางแผนไว้แล้วเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนในศาสนาสุดท้าย นี่ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นการเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเท่านั้นได้มีข้อตักเตือนคืออัลกุรอาน ถูกประทานลงมาแก่เขาแทนพวกเรากระนั้นหรือ หาไม่ได้ พวกเขาอยู่ในการสงสัยจากข้อตักเตือนของข้า ไม่เพียงแต่เท่านั้น พวกเขายังไม่ได้ลิ้มรสการลงโทษของข้า หรือว่าที่พวกเขามีขุมคลังแห่งความเมตตาของพระผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงเดชานุภาพ ผู้ทรงประทานให้อย่างมากมายหรือว่าอำนาจแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสอง เป็นของพวกเขา ดังนั้น จงให้พวกเขาขึ้นไปหาสาเหตุกันเถิด พวกเขาเป็นไพร่พลจากแนวร่วมต่างๆจะพ่ายแพ้ไปไหนไม่ช้า ก่อนหน้าพวกเขากลุ่มชนของนูฮ์และอาด และฟิรเอา เจ้าของเสา ได้เคยปฏิเสธมาแล้ว และสมูท และกลุ่มชนของลูตและชาวป่าทึบ ชนเหล่านี้ก็เป็นแนวร่วมไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกเขาเว้นแต่ปฏิเสธบรรดาศาสนทูต ดังนั้นการลงโทษของข้าจึงเหมาะสมแก่พวกเขาและพวกเหล่านั้นไม่ได้คอยสิ่งใดนอกจากเสียงกัปนาตเพียงครั้งเดียว โดยไม่มีการชักช้า และพวกเขากล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเรา ขอทรงโปรดเร่งส่วนของเราให้แก่เราโดยเร็วเถิด ก่อนที่จะถึงวันแห่งการชำระสอบสวน เจ้ามูฮัมหมัด จงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขากล่าว และจงรำลึกถึงบ่าวของเรา ดาวูดผู้ทรงพลัง แท้จริงเขาเป็นผู้กลับตัวต่ออัลลอฮ์เสมอแท้จริงเราได้ให้ภูเขาแซ่ซ้องสดุดีพร้อมกับเขา ทั้งในยามพลบค่ำและยามรุ่งอรุณ และเราได้ทำให้นกมารวมกันทั้งหมดเพื่อเชื่อฟังเขาและเราได้ทำให้อาณาจักรของเขาเข้มแข็ง และเราได้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เขา และการตัดสินชี้ขาดในเรื่องต่างๆและเรื่องของผู้โต้เถียง ได้มาถึงเจ้ามูฮัมหมัดบ้างไหม เมื่อพวกเขาปีนข้ามกำแพงไปหาที่ มิหรอบ ของดาวุดเมื่อพวกเขาได้เข้ามาหาดาวุดเขาตกใจกลัวพวกเขา พวกเขากล่าวว่าอย่าได้กลัวเลย เราคือผู้โต้เถียงสองคนคนหนึ่งในพวกเราได้ล่วงเกินอีกคนหนึ่ง ดังนั้นได้โปรดตัดสินระหว่างพวกเราด้วยความยุติธรรม และอย่าได้ลำเอียง และจงชี้แนะเราสู่แนวทางที่เที่ยงตรงเถิดแท้จริง นี่คือพี่ชายของฉัน เขามีแกะตัวเมีย99ตัว และฉันมีแกะตัวเมียตัวเดียว แล้วเขายังพูดว่าเอามันมาให้ฉันสิ แล้วเขาได้ข่มขู่ฉันในคำพูด เขาดาวุดกล่าวว่าแน่นอนเขาอาธรรมต่อท่านในการให้นำแกะของท่านไปรวมกับแกะของเขา และแท้จริงส่วนมากของผู้มีหุ้นส่วนร่วมกันบางคนในพวกเขามักละเมิดสิทธิของอีกบางคน เว้นแต่บรรดาผู้ศรัทธา และประกอบความดีทั้งหลาย และพวกเขาเช่นนี้มีน้อย และดาวุดรู้สึกว่าเราได้ ทดสอบเขา ดังนั้นเขาจึงได้ขออภัยต่อพระผู้บานของเขา และเขาได้ก้มลงคารวะและทบทวนความผิดด้วยความเสียใจดังนั้นเราได้ให้อภัยแก่เขาในเรื่องนั้น แต่แท้จริงสำหรับเขานั้นย่อมอยู่ใกล้ชิดกับเรา และมีทางกลับที่ดียิ่งในปรโลกโอ้ดาวุดเอ๋ย เราได้แต่งตั้งเจ้าให้เป็นตัวแทนในแผ่นดินนี้ ดังนั้นเจ้าจงตัดสินคดีต่างๆระหว่างมนุษย์ด้วยความยุติธรรม และอย่าปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำมันจะทำให้เจ้าหลงไปจากทางของอัลลอฮ์ แท้จริงบรรดาผู้ที่หลงไปจากทางของอัลลอฮ์นั้น สำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างสาหัส เนื่องด้วยพวกเขาลืมวันแห่งการชำระสอบสวน คือวันกิยามะห์ และเราไม่ได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองนั้นโดยไร้สาระ นั่นคือการนึกคิดของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ดังนั้นความหายนะจากไฟนรกจงประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิดจะให้เราปฏิบัติต่อบรรดาผู้ศรัทธาและทำความดี เช่นบรรดาผู้บ่อนทำลายในแผ่นดินกระนั้นหรือ หรือจะให้เราปฏิบัติต่อบรรดาผู้ยำเกรง เช่นบรรดาคนชั่วกระนั้นหรือคัมภีร์อัลกุรอาน ที่เราได้ประทานลงมาให้แก่เจ้าที่มีความจำเริญเพื่อพวกเขาจะได้พินิจพิจารณาโองการต่างๆของอัลกุรอาน และเพื่อผู้มีสติปัญญาจะได้ใคร่ครวญเราได้ประทานบุตรคือสุไลมาน ซึ่งเป็นบ่าวผู้ประเสริฐแก่ดาวูด แท้จริงเขาหน้ามาสู่เราเสมอและจงรำลึกถึงเมื่อม้าพันดีถูกนำมาเสนอแก่เขาในเย็นวันหนึ่งเขากล่าวว่าแท้จริงฉันรักทรัพย์สมบัติหมายถึงม้าตัวนี้ จนมันทำให้ฉันลืมรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของฉัน จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจงนำมันกลับมาให้ฉัน แล้วเขาก็เริ่มลูบขาและคอของมันแต่โดยแน่นอนเราได้ทดสอบสุไลมาน และเราได้วางร่างหนึ่งไว้บนเก้าอี้ของเขา แล้วเขาก็ทบทวนความผิดด้วยความเสียใจเขากล่าวว่าโอ้ พระผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์ทรงอภัยให้แก่ฉันด้วย ขอพระองค์ทรงประทานอำนาจอันกว้างขวางให้แก่ฉัน ซึ่งไม่คู่ควรแก่ผู้ใด นอกจากฉัน แท้จริงพระองค์ท่านเท่านั้นเป็นผู้ทรงประทานให้อย่างมากมายและเราได้ทำให้ลมพัดเฉยๆตามบัญชาของเขาไปยังทิศทางที่เขาต้องการและเราได้ทำให้บรรดาชัยฏอนอยู่ใต้คำสั่งของเขา พวกนั้นทั้งหมดเป็นช่างก่อสร้างและประดาน้ำและพวกอื่นๆถูกพันธนาการด้วยโซ่ไว้ด้วยกันนี่คือการประทานให้ ของเราแก่สุไลมาน ดังนั้นเจ้าจะให้แก่ใครก็ได้ หรือจะยับยั้งไม่ให้ใครก็ได้ โดยเจ้าจะไม่ถูกสอบสวนและแท้จริงสำหรับเขานั้น ย่อมอยู่ใกล้ชิดกับเรา และมีทางกลับที่ดียิ่งในปรโลกเราจงรำลึกถึงบ่าวของเราอายุบ เมื่อเขาวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาโดยกล่าวว่า ชัยฏอนมารร้าย ได้ทำให้ฉันได้รับความเหนื่อยยาก และทุกข์ทรมานจงกระทืบแผ่นดินด้วยเท้าของเจ้า นี่คือน้ำเย็นสำหรับชำระล้างและสำหรับดื่มและเราได้ประทานครอบครัวของเขาให้แก่เขา และเช่นเดียวกับพวกเขาพร้อมด้วยพวกเขาเป็นความเมตตาจากเรา และเป็นข้อเตือนสติแด่ผู้มีสติทั้งหลายและจงเอาเศษไม้สักกำหนึ่งฟาดลงไป และอย่าถอนคำสาบาน แท้จริงเราพบว่าเขาอายุเป็นผู้อดทนเป็นบ่าวผู้ประเสริฐแท้จริงเขาหันหน้ามาสู่เราเสมอและจงรำลึกถึงปวงบ่าวของเราอิบราฮิมอิสฮากและยะคูบ ผู้ที่เข้มแข็งและสายตากว้างไกลในเรื่องศาสนาเราได้เลือกพวกเขาไว้โดยเฉพาะเพื่อเตือนให้รำลึกถึงปรโลก และแท้จริงในทัศนะของเรานั้นพวกเขาอยู่ในหมู่คนดีที่ได้รับเลือกอย่างแน่นอนและจงรำลึกถึงอิสมาเอล และ อัลยาซะ และซัลกิฟลี และทุกคนอยู่ในหมู่คนดีนี่คือข้อตักเตือน และแท้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงนั้นแน่นอน ทางกลับของพวกเขาย่อมดีแท้คือสวนสวรรค์อันสถาพร ประตูทุกบานจะเปิดอ้าเอาไว้สำหรับพวกเขาพวกเขาจะนอนเอกเขนกอยู่ในสวนสวรรค์ พวกเขาจะเรียกเอาผลไม้และเครื่องดื่มนานาชนิดและณที่พวกเขานั้นมีหญิงบริสุทธิ์ผู้ลดสายตาลงต่ำมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าถูกสัญญาไว้สำหรับวันแห่งการชำระสอบสวนแท้จริงนี่คือปัจจัยยังชีพของเราแน่นอน มันจะไม่มีวันหมดสิ้นดังนั้นและแท้จริงสำหรับบรรดาผู้ละเมิดนั้นแน่นอนทางกลับของพวกเขา ย่อมเลวร้ายนั่นก็คือนรกยานนำโดยพวกเขาจะเข้าไปเผาไหม้ในนั้น ดังนั้นมันจึงเป็นที่พำนักอันชั่วช้ายิ่ง นี่คือการลงโทษอันเจ็บแสบ ดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสมันคือน้ำเดือดพล่าน และน้ำเลือดน้ำหนองของชาวนรก และการลงโทษชนิดอื่นอีกเยี่ยงการลงโทษดังกล่าวที่เท่าเทียมคู่ควรกัน นี่คือฝูงชนที่วิ่งกรูไปพร้อมกับพวกเจ้า ไม่มีการต้อนรับพวกเขาดอก แท้จริงพวกเขาวิ่งเข้าไปอยู่ในไฟนรก พวกเขากล่าวว่าแต่ว่าพวกเจ้าต่างหากไม่มีการต้อนรับพวกเจ้า เพราะพวกเจ้าได้เตรียมตัวไว้สำหรับเราดังนั้นมันจึงเป็นที่พักอันชั่วช้าพวกเขากล่าวว่าโอ้พระวิบาลของเรา ผู้ใดที่ได้เตรียมการลงโทษนี้ไว้ให้แก่เรา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเพิ่มการลงโทษให้แก่เขาเป็นสองเท่าในไฟนรกด้วยเถิด และพวกเขากล่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นแก่เรา ทำไมเราจึงไม่เห็นชายหลายคน ที่เราเคยนับพวกเขาว่าอยู่ในหมู่ผู้เลวทราม เนื่องเพราะเราถือเอาพวกเขาเป็นที่เย้ยหยัน หรือสายตาของพวกเราคลาดเคลื่อนไปจากพวกเขาแท้จริง นั่นคือความจริง จะมีการโต้เถียงกันระหว่างชาวนรกด้วยกันจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าแท้จริงฉัน เป็นเพียงผู้ตักเตือนเท่านั้น และไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะผู้ทรงพิชิตพระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองคือผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรักการอภัยจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่านี่คือข่าวสำคัญอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเจ้าผินหลังให้กับมันฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยในเรื่องของมาลาอิกะฮ์ เมื่อพวกเขาโต้เถียงกันเพราะไม่ได้มีโองการแก่ฉันนอกจากว่าฉันเป็นเพียง ผู้ตักเตือน อันชัดแจ้งเท่านั้นจงรำลึกถึงเมื่อพระผู้พิบาลของเจ้าตรัสแก่มาลาอิกะฮ์ว่า แท้จริง ข้าจะสร้างมนุษย์คนหนึ่งจากดินคืออาดัมอะลัยฮิสสลามดังนั้นเมื่อข้าได้ทำให้เขามีรูปร่างสมส่วน และได้เป่าวิญญาณจากข้าเข้าไปในตัวเขาดังนั้นพวกเจ้าจงก้มคารวะต่อเขาเถิดแล้วมาลาอิกะฮ์ทั้งมวลก็ได้ก้มลงคารวะนอกจากอิบลิสมันหยิ่งยโสโอหัง ในที่สุดมันจึงกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาไป พระองค์ตรัสว่าโอ้อิบลิสเอ๋ย อะไรเล่าที่มันขัดขวางเจ้าไม่ให้โค้งคารวะต่อสิ่งที่ข้าได้สร้างมาด้วยมือทั้งสองของข้าเจ้ายโสโอหังนักหรือ หรือว่าเจ้าอยู่ในหมู่ผู้สูงส่งมันกล่าวว่า ฉันดีกว่าเขา พระองค์ทรงสร้างฉันมาจากไฟ และทรงสร้างเขามาจากดินพระองค์ตรัสว่าดังนั้นเจ้าจงออกไปจากที่นี่ เพราะแท้จริง เจ้าเป็นผู้ถูกสาปแช่งและแท้จริงการสาปแช่งของข้าจงประสบแก่เจ้าจนกระทั่งวันแห่งการตอบแทนมันกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ได้โปรดประวิงเวลาให้แก่ฉัน จนกระทั่งวันฟื้นคืนชีพด้วยเถิดพระองค์ตรัสว่าดังนั้นแท้จริงเจ้าอยู่ในหมู่ผู้ถูกประวิงเวลาจนกระทั่งถึงวันเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วมันกล่าวว่าดังนั้น ด้วยพระเดชานุภาพของพระองค์ท่าน แน่นอน ฉันก็จะทำให้พวกเขาทั้งหมดหลงผิดเว้นแต่พวกบ่าวของพระองค์ในหมู่พวกเขาที่มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น พระองค์ตรัสว่าดังนั้น มันเป็นความจริง และข้าจะกล่าวแต่ความจริงเท่านั้นแน่นอน ข้าจะให้นรกนั้นเต็มไปด้วยเจ้า และจากผู้ที่เชื่อฟังเจ้าในหมู่พวกเขาทั้งหมด จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่า ฉันไม่ได้ขอรางวัลค่าตอบแทนจากพวกเจ้าในการทำหน้าที่นี้แต่อย่างใด และจะไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้อ้างสิทธิ์เลย มันไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นการตักเตือนแก่มนุษย์ทั้งหลาย และแน่นอน เจ้าจะรู้ข่าวคราวของคัมภีร์อัลกุรอานในระยะเวลาอันใกล้นี้